ดวงของชาว ราศีพิจิก ดวงชะตา ราชา มหาทรัพย์รวยโชคทำนายว่าชาวราศีพิจิกนะครับ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ลาภลอยโชคใหญ่นะครับ อาจจะได้ลาภก้อนใหญ่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับท่านอาจจะได้การเงินที่มาจากโชคลาภลาภลอย อาจจะได้เงินที่มาจาก การที่เป็นนายหน้านะครับนะการที่เป็นตัวกลางประสานงานต่างๆนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะครับงานพูดเยอะๆแบบนี้ทำนายว่าการเงินดี งานด้านที่ต้องเป็นเซลล์นะครับไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามแล้วเป็นเซลล์นะทำนายว่าการเงินดีมากนะครับนะดวงชะตานะครับถือว่าดวงชะตาเป็นเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรไว้นะครับลาภลอยก้อนใหญ่ๆอะไรไว้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับอาจได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงถือว่าเป็นดวงที่เกณฑ์ที่อาจจะได้รับลาภรับลาภโชคใหญ่นะครับรับโชคลาภใหญ่แบบ ไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับนะเจรจาเรื่องการเงินก็ประสบความสำเร็จนะครับนะ ดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงสุดยอดเรื่องการเงินนะครับนะ ถือว่าจะเป็นแบบดวงที่อาจจะได้ลาภใหญ่นะครับ อาจจะได้ลาภใหญ่ที่แบบว่าอาจจะได้แบบมีเงินเก็บอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับอาจจะได้ลาภเป็นเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้เนี่ยนะครับไม่แน่นะอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินถือว่าดีมากนะครับนะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนาย ดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีพิจิก ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีพิจิก ท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีพิจิกนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่ามีไพ่ ที่เด่นในเรื่องของ โชคลาภการเงินนะครับขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียว เรามาดูกันที่ไพ่ เด่นใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่เด่นใบแรกวันนี้นะครับของชาวราศีพิจิกนะครับก็คือไพ่ พระราชาถือเหรียญ นะครับหรือว่าไพ่ King of Pentacles ไพ่พระราชาถือเหรียญนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่เด่นในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะครับนะดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะครับถ้ามีไพ่ ราชาถือเหรียญขึ้นในดวงชะตานะครับทำนายว่า เกณฑ์การเงินท่านจะดีนะ จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะนะครับทำนายว่าชาวราศีพิจิกนะครับถ้าท่านไปออกปากเรื่องการเงินใดๆอะไรเอาไว้ ทำนายว่าท่านจะได้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ ความหมายของไพ่ พระราชาถือเหรียญนะครับหมายถึงคนที่ได้เงินจากคำพูดนะครับคนที่ได้ลาภการเงินแบบง่ายๆนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวกลางประสานงานเนี่ยถือว่าการเงินดีมากเลยนะครับนะฮะ งานด้านในหน้า นะครับงานด้านที่เป็นตัวกลางประสานงานต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับใครที่ทำงานด้านในหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นในหน้าค้าที่ดินขายที่ดินขายบ้านนะครับ ในหน้าออนไลน์ออฟไลน์อะไรต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะใครที่เป็นเซลล์นะครับนะที่ทำงานที่มีส่วนแบ่งส่วนต่างมีค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆทำนายว่าการเงินดีมากนะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ อาจจะได้ลาภใหญ่ดุจดังราชาลาภมหาเศรษฐีนะครับนะท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินอะไรใดๆไว้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากการงานการเงินที่มาจากโชคลาภต่างๆทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้สูงมากเลยนะครับนะ ดวงการเงินเป็นดวงเกณฑ์การเงินที่อาจจะได้ลาภใหญ่นะครับมีเป็นดวงที่มีสมบัติลาภใหญ่ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะวันนี้นะครับนอกเหนือจากไพ่ พระราชาถือเหรียญที่ขึ้นมาแล้วนะครับก็มีไพ่ เก้าเหรียญขึ้นมาด้วย ไพ่เก้าเหรียญนะครับหมายถึง ลาภทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่ นะใครที่ จะขายบ้านขายที่ที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์อาจจะขายได้ในไม่ช้านี้นะครับ ใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านใครที่คิดจะซื้อรถ นะฮะจะเปลี่ยนรถใหม่ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้มีเงินไปเปลี่ยนรถใหม่มีเงินไปซื้อรถซื้อบ้านนะครับที่มันหรูหรากว่าเดิมนะนะฮะ ดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงที่อาจจะมีลาภลอยเข้ามาด้วยเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ อัศวินถือเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นลาภลอยถือถือว่าเป็นดวงโชคลาภนะครับนะ ใครนะครับที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้สูงมากเลยนะครับ ดวงชะตานะครับถือว่าเป็นดวงชะตาราชามหาเศรษฐีนะครับ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอาชีพอะไรไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรอยู่ครับทำนายว่าการเงินก็จะไหลเข้าดีเลยนะครับเป็นดวงดึงดูดทรัพย์นะครับ ท่านจะมีคำพูดที่เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมครับเวลาเจรจาพูดจาอะไรเรื่องของการเงินต่างๆทำนายว่า ท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่จะไปทำสินเชื่อ นะครับทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะหรือใครที่มีลูกหนี้ทำนายว่าท่านก็อาจจะมีลูกหนี้นำเงินมาคืนท่านนะครับ ดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่ นะเป็นดวงราชาลาภเศรษฐีมหาโชคนะครับถือว่าการเงินเนี่ยไหลเข้าดีการเงินดีเกณฑ์การค้าขายต่างๆทำนายว่าดีนะครับเด่นมากเลยนะครับเรื่องของโชคลาภลาภลอยท่านอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับนำมาปลดหนี้ปลดสินนะครับอาจจะได้ลาภใหญ่ที่ดูดังเหมือน พระราชาลาภเศรษฐีนะครับ ดวงแบบนี้นะครับอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะดวงสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับนะ แล้วก็ใครนะครับที่ คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆคิดที่จะลงทุนเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินต่างๆนะครับการลงทุนการเงินทางด้านธนาคารต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะเป็นผลลัพธ์ที่ดี มีผลกำไรมากนะครับ มาดูที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สี่เหรียญนะครับอ่าไพ่สี่เหรียญนี่ก็หมายถึง การที่ท่านเนี่ยอาจจะมีเงินก้อนใหญ่ๆนะครับมาเก็บมาออมไว้หรือใครที่ลงทุนนะครับที่จะเอาเงินเก็บมันออมไปลงทุนเนี่ยทำนายว่าก็ท่านก็จะมีกำไร นะครับนะการเงินก็จะดีนะนะฮะ หรือว่าใครนะครับที่ลงทุนไว้กับธนาคารสถาบันการเงินต่างๆทำนายว่าผลตอบแทนท่านก็จะดีเป็นอย่างมากนะครับ ท่านอาจจะมีลาภใหญ่จนท่านเนี่ยมีเงินเก็บเลยก็เป็นได้นะ อาจจะได้มีเงินเก็บเป็นเพราะว่าอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สองไม้เท้านะครับ ไพ่สองไม้เท้านะครับหมายถึงความก้าวหน้า หมายถึงการเติบโตในเรื่องของธุรกิจการงานนะครับ ใครที่คิดจะย้ายงานจะไปดูงานใหม่อยากสมัครงานใหม่ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้งานใหม่ อาจจะไปสมัครงานใหม่ต่างๆทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ในไม่ช้านี้เลยนะครับนะ ใครทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะนะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ งานที่จะต้องไป ทำงานร่วมกันกับผู้อื่นทำนายว่าการเงินดีนะครับท่านอาจจะมี partner มาร่วมงานใหม่ หรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับท่านอาจจะได้ลูกน้องมาทำงานใหม่เพิ่มซึ่งก็จะเป็นคนที่มีฝีมือนะครับที่จะสามารถนำพาองค์กรท่านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ งานด้านกล้องวงจรปิดกล้องต่างๆนะครับกล้องหน้ารถกล้องอะไรก็ตามทำนายว่าการเงินดีนะนะครับ ใครที่จะไปต่างประเทศนะครับไปทำวีซ่าทำนายว่าวีซ่าท่านก็จะผ่านนะครับนะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เดินทางต่างประเทศนะครับทำนายว่าการเงินดีถ้าเดินทางต่างประเทศนะครับ ดวงของชาวราศีพิจิกนะครับเป็นดวงที่ จะมีชื่อเสียงในเรื่องของงาน อาจจะมีคนมาชักชวนท่านไปร่วมงานด้วยซึ่งผลตอบแทนเรื่องการเงินรายได้เนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ หกถ้วยนะครับ ไพ่หกถ้วยหมายถึง ลาภการเงินแบบเก่าๆนะท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ การลงทุนแบบเก่าๆนะครับนะอาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของเลขเก่าๆอะไรแบบนี้ได้นะอะไรที่ท่านตามมานานแล้วเนี่ยอาจจะมีโชคลาภจากสิ่งนี้นะครับนะฮะ ในไพ่นะครับก็ยังหมายถึงที่เกี่ยวกับเรื่องของ ของใช้ที่เกี่ยวกับเด็กทุกประเภทเลยนะครับนะอันนี้ เกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้ร้านดอกไม้ต่างๆนะครับแต่ดวงการเงินนะครับถือว่าท่านจะมีลาภการเงินเข้ามาดีนะหรือใครนะครับที่มีลูกหนี้เป็นแฟนเก่าอย่างเงี้ยนะฮะท่านอาจจะได้เงินคืนจากแฟนเก่าของท่านใครที่มีลูกหนี้เป็นเพื่อนเก่านะครับอาจจะได้เงินคืนจากเพื่อนเก่าของท่านด้วยก็เป็นได้นะนะฮะ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สิบไม้เท้านะครับ ไพ่สิบไม้เท้านะครับหมายถึงการออกแรงการรวบรวมนะครับนะฮะการเหมาหมดนะฮะ ตรงนี้นะครับทำนายว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย ท่านอาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่อาจจะได้งานใหญ่ๆนะครับซึ่ง ท่านก็จะได้แบบมันเยอะมากนะครับทำให้การเงินดีนะครับนะฮะ จะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากทุกทิศทุกทางที่ท่านทำนะครับนะฮะถือว่าดวงการงานจะเข้ามาแบบเต็มๆนะครับนะอาจจะทำไม่ทันเลยก็เป็นได้นะนะครับชาวราศีพิจิกนะ ท่านอาจจะได้งานจากลูกค้าเก่าๆหรือว่าได้เงินจากลูกค้าเก่าๆของท่านนะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Death นะครับไพ่ The Death นะครับจะมีทั้งความหมายที่ดีและความหมายที่ร้ายนะครับเอาด้านดีก่อนนะฮะไพ่ด้านดีนะครับใครที่ทำงานด้านเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของสาธารณสุขต่างๆทำนายว่าการเงินดีมีความก้าวหน้านะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงภัย การการกู้ภัยต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านพลังงานน้ำมัน นะครับนะงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ พลังงานต่างๆนะครับงานด้านกู้ภัยงานด้านดับเพลิงต่างๆทำนายว่าการเงินดีมากนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงเกณฑ์ที่จะได้ลาภใหญ่นะครับอะไรที่ลุ้นรอคอยเนี่ยทำนายว่าท่านก็จะสมหวังประสบความสำเร็จเลยนะครับนะเขาเรียกว่าดวงนี้เขาเรียกว่าเจรจาการเงินเป็นทองนะครับปากเป็นเงินเป็นทองนะนะครับนะเวลาผู้เจรจาเรื่องการเงินใดๆเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าเป็นเกณฑ์ดวงที่อาจจะได้ลาภใหญ่ ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่ข้อเสียในเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ ท่านจะต้องระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับคนใกล้ชิดของท่าน อาจจะมีคนใกล้ชิดนะครับมาหยิบยืมเงินท่านนะจะเป็นคนลักษณะที่เป็นผู้หญิงนะครับผอมๆหน่อยไม่อ้วนมาก นะผมออกทองๆแดงๆนะครับผิวเข้มๆหน่อย นะอันนี้อาจจะมาออกปากยืมเงินเรื่องอาจจะออกอาจจะมาออกปากเรื่องการเงินการยืมเงินกับท่านนะครับนะฮะ ท่านอาจจะปฏิเสธไม่ออกเพราะว่าเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนสนิทกันได้นะครับอาจจะได้คืนยากนะครับถ้าแบบนี้นะเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่เดอะเดทมาด้วย การให้เงินใครยืมไปเนี่ยมันอาจจะได้คืนยากนะครับ นะระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเองนะครับและของบริวารใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยได้นะครับ ท่านอาจจะต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินเป็นพิเศษนะครับชาวราศีพิจิกนะครับถ้าท่านใดเนี่ย จะต้องทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับนะฮะ ท่านจะต้องดูให้ดีนะครับ ดูรายละเอียดให้ดีไม่งั้นอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะ ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับถือว่าเป็นดวงที่ เรียกว่าการเงินเนี่ยมันจะเป็นการอยู่ตัวคือมันจะได้เยอะเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามีดวงราชาเศรษฐีขึ้นด้วย นะ นะครับเวลาที่ท่านจะไปพูดเจรจาเรื่องการเงินเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสมหวังประสบความสำเร็จมีคนเกรงใจนะครับการเงินเนี่ย ถือว่าเข้าง่ายเลยนะครับนะเป็นดวงการเงินที่ดีมากๆเลยนะครับนะชาวราศีพิจิกนะ เอานิดนึงนะครับไปทำงานด้านประกันนี่ก็ดีมากด้วยนะประกันรถยนต์ประกันชีวิตที่เกี่ยวกับข้องกับประกันต่างๆทำนายว่าการเงินดีมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นดวงที่มีความก้าวหน้าในงาน นะหรือใครที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะมีแบบที่ทำงานเก่าๆเนี่ยเรียกตัวให้ท่านไปทำงานได้นะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีพิจิก ดวงชะตา ราชา มหาทรัพย์รวยโชคทำนายว่าชาวราศีพิจิกนะครับ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ ลาภลอยโชคใหญ่นะครับ อาจจะได้ลาภก้อนใหญ่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับท่านอาจจะได้การเงินที่มาจากโชคลาภลาภลอย อาจจะได้เงินที่มาจาก การที่เป็นนายหน้านะครับนะการที่เป็นตัวกลางประสานงานต่างๆนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะครับงานพูดเยอะๆแบบนี้ทำนายว่าการเงินดี งานด้านที่ต้องเป็นเซลล์นะครับไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามแล้วเป็นเซลล์นะทำนายว่าการเงินดีมากนะครับนะดวงชะตานะครับถือว่าดวงชะตาเป็นเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรไว้นะครับลาภลอยก้อนใหญ่ๆอะไรไว้ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงถือว่าเป็นดวงที่เกณฑ์ที่อาจจะได้รับลาภรับลาภโชคใหญ่นะครับรับโชคลาภใหญ่แบบ ไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับนะเจรจาเรื่องการเงินก็ประสบความสำเร็จนะครับนะ ดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงสุดยอดเรื่องการเงินนะครับนะ ถือว่าจะเป็นแบบดวงที่อาจจะได้ลาภใหญ่นะครับ อาจจะได้ลาภใหญ่ที่แบบว่าอาจจะได้แบบมีเงินเก็บอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับอาจจะได้ลาภเป็นเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้เนี่ยนะครับไม่แน่นะอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินถือว่าดีมากนะครับนะ ใครที่จะขายที่ขายบ้านทำไมว่าจะขายได้ใครที่จะขายรถหรือว่าซื้อรถทำไมว่าจะขายได้จะซื้อได้นะครับนะดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้า หลายทางนะครับอาจจะได้เงินจากต่างประเทศนะครับนะหรือใครที่จะไปดูงานใหม่ๆทำนายว่าท่านก็เห็นอยากจะได้งานใหม่นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่มาแบบเก่าๆโชคลาภการลงทุนแบบเก่าๆนะอะไรที่มันค้างคาอยู่แล้วท่านไปสานต่อเนี่ยทำนายว่ามันจะประสบความสำเร็จนะครับ ท่านอาจจะมีงานเข้ามาเยอะหน่อยแต่ว่าการเงินก็จะขึ้นเยอะด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบ ขออภัยโดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบหก นะครับถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับถือว่าดวงการเงินเนี่ยไหลเข้าดีมากเลยนะนะฮะสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับนะมี ลาภการเงินเนี่ยทับตัวเลยก็ว่าได้นะครับนะ งานที่เกี่ยวกับของใช้ที่เกี่ยวกับเด็กงานด้านร้านดอกไม้นะครับนะถือว่าดีนะการเงินดีนะครับ ถือว่าเป็นดวงที่สุดยอดเรื่องการเงินนะครับวันนี้นะนะ เป็นดวงเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่ นะครับ นะใครที่ คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับทำไมว่าท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้สูงมากเลยนะนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีพิจิกนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระแม่ลักษมีนะครับ ไหว้ขอพรกับพระสังกัจจายนะฮะไหว้ขอพรกับเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ให้กับชาว ราศี พิจิกนะครับนะฮะ ก็ถือว่าเป็นดวงการเงินที่เปิดลาภใหญ่นะครับเป็นดวงมีดวงราชาเศรษฐีขึ้นนะนะครับนะการเงินการงานเนี่ยก็ยังไหลเข้าไม่ขาดนะครับ ถือว่าเป็นดวงกินอาจจะได้ลาภใหญ่มากนะฮะอันนี้ชาวราศีพิจิกนะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้นะครับทุกท่านโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ